สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีขนมมา เอ่อรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เบนเนี่ยไปพารากอนมานะคะ แล้วก็ขากลับก็เดินดูขนมไปเรื่อยๆ แล้วก็เลยนึกถึงก็เลยซื้อขนมมาทานกันค่ะ ก็อันนี้เป็นแบรนด์นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพิ่งเคยทานครั้งแรก นี่ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่า Harrods หรือว่า Harrods Food Halls นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลย อันนี้ก็พี่เบนเลือกมาส่วนใหญ่ เนาะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ถุงสวยมาก นี่ ถุงสวยมาก โอเค นี่ค่ะ อันนี้ซื้อมาลองชิมดูเป็นมักกะลอง อันนี้รสอะไรบ้างคะพี่เบน
อ่า อันนี้ อันนี้รสเออเก ส่วนอันนี้รส อะไรวะ
คาราเมลเหรอ
อืม
วานิลา
อะไรวะ เออคาราเมลวานิลาแต่ข้างในมีเยลลี่อะไรสักอย่างอะ
อ๋อ เดี๋ยวลองทานมากะลองกันก่อนเลยไหม
โอเคได้
เราดูสติกเกอร์แบบสวยอะ
อืม
<laughs> ไม่กล้าฉีกให้ขาด
ชิ้นละห้าสิบห้าบาท
โอเค เอาชิมอันไหนก่อนดี ลองอันนี้ก่อน
เอาอันนั้นก่อนก็ได้
นี่เนาะ
อืม
เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้
ไม่หอมจังเลยอ่ะ
เหรอ เออ พี่เป็นกัดก่อน
ว่ากินก่อนเลย
ให้ดูด้วย
อืม
เป็นไง รสอะไร
อ๋ออ๋ออันนี้รสพีนัทพีนัทพีนัท
พีนัท มันหอมถั่ว
อืม
หอมถั่วค่ะ
เหมือนเหมือนถั่วเหมือนคล้ายๆเหมือนถั่วโดนัทที่มันเป็นโดนัทมีถั่วลอยโลโดนัทลอย
อืม อืม ต่อมา เออเกรค่ะ อันนี้กิจะชอบทานมากรสนี้ แต่ว่ายังไม่เคยลองชิมของ ยี่ห้อนี้ ลองดู อันนี้หอมชามาก อร่อยอะ แต่มันมีรสชาติคล้ายช็อกโกแลตด้วยอะค่ะ
อืม
อืม มันเหมือนมีช็อกโกแลตอยู่ข้างในแล้วก็
เอ้ยว่ามังกะลองเขานุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
มันดูจากชั้นมังกะลองอ่ะ มันไม่ค่อยพองมันก็เลยไม่ไม่ค่อยกรอบมากเท่าไหร่ก็เลยแบบเหนียวนุ่ม
ขอกินด้วยอีกอันนี้อร่อย <laughs> อร่อยวะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อยไหม
อืม
อร่อยมาก สด ไม่เอาเสียดายซื้อมาแค่ไม่เป็นซื้อมาแค่สอง
ไม่กล้าซื้อเยอะไง
กลัวรสชาติใช่ไหมแต่อันนี้ก็รู้แล้ว ต่อมา
ก็ผ่านนะผ่านเลย แล้วบรรยากาศร้านเขาน่านั่งมากคิดว่าหลายๆคนก็คงเคยเป็นเคยเดินผ่านหรือว่าบางคนก็เคยเคยไปนั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะมีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่
แต่ ร้านนี้ไม่มีช้อนมาให้
ๆไม่มีช้อนแล้วเรามีไหม
เรามีค่ะ เดี๋ยวไปค่อยไปเอา เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ดูกล่องสวยมาก สวยมากเลย เขาก็จะมีบรรยายอะไรก่อนที่จะทานด้วยนะคะ ไม่กล้าอ่านค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะอ่านผิด
แล้วอ้วนเอาช้อนไว้ไหน
ประมาณว่าเนื้อความประมาณว่าแบบว่าเค้กอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะสำปรุงมาสำหรับคุณเนี่ย
กินกันเลยดีกว่า
ยูเค คือ best มันมีภาษาอิตาลีด้วยอะ
นะ ดูหน่อย
To create a true edible masterpiece enjoy <laughs> enjoy อย่างเดียวเลย
เออประมาณว่าให้กินให้อร่อยแล้วกัน
อืม ก็เขาก็คงบรรยายมาเกี่ยวกับร้านเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราลองแกะดู อุ้ย
อันนั้นเป็นไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ อ๋อ
โอ้ย
มันเอียงอะค่ะ แต่เพราะอะไรรู้ป่ะที่มันเอียงเพราะว่าไอ้หลุมข้างในกับถ้วยอะดูนะขนาดหลุมกับขนาดถ้วยอะ มันไม่ มันไม่ได้
แต่มันก็ไม่ถือว่าเละ
แต่ก็ไม่ถือว่าเละค่ะ
เพราะว่ามันนี่จิ้มแค่ตรงนี้เอง
ใช่มันดูดีอะเพราะว่าแบบ
นะครับ นี่นี่นี่เลอะเลอะแค่ตรงนี้เอง
<laughs> น่าทานมากอะดูถ้วยแรกก่อน อันนี้จำชื่อไม่ได้เนาะ
อันนี้อ่า
ลองดูในรูป
ไม่ใช่ อันนี้อะไรวะ
บลูเบอร์รี่มั้งสักอย่าง
บลูเบอร์รี่ trifle trifle
ชิฟฟ่อน
ไม่ใช่ บลูเบอร์รี่ trifle trifle หรือทัฟเฟิลหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้เหมือนกัน
ในรูปอะมีเขียนไว้
ประมาณนั้นแหละ อันนี้ร้อยอุ้ยอันนี้มันแก้วจริงแล้วนี่หว่า
ร้อยแปดสิบห้า
นี่ไม่ได้แก้วพลาสติกนะเนี่ยนี่แก้วจริง
ว้าว
ขอ
ว้าว แตกพอดีพี่
แก้วจริง แก้วจริง
นี่
อันนี้เป็น
ว้าว น่าทานมากค่ะว้าว
ช็อกโกแลตทาร์ตเฮ้ยระวัง
อ่า เดี๋ยวกีจะไป อ่ะ พี่เบนลองให้ดูก่อน กีไปหยิบช้อนนะคะ เดี๋ยวมา
อันนี้มันติดไปกับอันนี้เลยเหรอ
ไม่แน่ใจลองยก เขาอาจจะติดมาให้เลยเพราะว่ากลัวหก
เฮ้ย นี่ครับ ช็อกโกแลตทาร์ตน่ากินมาก เบนเห็นในตู้ปุ๊บแบบโอ้โหปิ๊งเลย ปิ๊ง ปิ๊งเลย เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าอร่อยไหมนะ
หาช้อนก่อน
แต่เห็นฝรั่งเขานั่งกินเยอะกันมากเลยนะ
ยี่ห้อนี้เหรอ
ใช่ ปกติยี่ห้อนี้มันจะเป็นพวกแบบกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เสร็จยัง
ได้แล้วค่ะ
โอเค เอาช้อนเดียวก็ได้มั้งหรือไง
ก็นี่ไงช่วยกันชิม
ชิมอันไหนก่อน
โอเค เราน่าจะลองชิมไอ
อืมหอมอ่ะ
สตรอเบอรี่ก่อนเพราะว่า
ดมดูดมดูหอมมาก
ดมไม่ได้ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นพัฒนาแบบมีกลิ่นแล้วก็คงได้
<laughs> อืมหอมจังเลยอ่ะ
อืมหอมแบบหอมเนยนมอ่ะ
หอม แล้วก็หอมผลไม้แบบ
ค่ะ
fruity fruity
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมตัวอันนี้กันก่อนเนาะ
อันนี้ก่อนดีกว่า
เหรอทำไมอ่ะ
มันเข้ากับมากะลองเดี๋ยวมันจะตัดเปรี้ยวไง
อ๋อเหรอโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมตัวทาร์ตช็อกโกแลตก่อนนะคะ มันมีเหมือนลูกลักบี้อยู่ข้างบนนี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวลองชิม
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวลองตัดก่อน ตัดให้เพื่อนๆดู
ไอตอนทองทองทองนั้นเรากินได้
ทองทองเป็นทองคำเปลว
กินได้ <laughs> บ้า ทองคำเปลว
อ๋อ มันค่อนข้างแข็งนิดนึงเป็นทาร์ตค่ะ ช้อนงอ นี่ น่าทานมาก
มามา ไปดู
อืม
นี่
อืม
แน่นๆ จะเป็นช็อกโกแลตแน่นๆเลย
ช็อกโกแลตมีผสม dark dark นิดหน่อยอะค่ะ
นะชิม
เดี๋ยวลองชิมตรงลูกลักบี้ดูได้ไหม
นี่นะครับ
อ๋อ เหมือนมูสค่ะ ลูกลักบี้ข้างบนเหมือนมูสค่ะ อืม เขาจะเน้นช็อกโกแลตแบบออกแนวขมๆนิดนึงเนาะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่เป็น dark dark chocolate
อืม
มีกลิ่นอ่าเหล้าเหล้าอ่อนๆ แต่อ่อนๆ ไม่ไม่ไม่ใช่กลิ่นแรง ส่วนมูสเนี่ยขอชิม
เรา เราลองชิมอันนี้เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเจ็ดนาทีแล้วพี่เบน อ่ะ เราลองมาชิมอันนี้ก่อน อ่ะ ตัด
ไม่ทาร์ตอร่อย
อื อต้องตักไปถึงข้างในอย่างนี้เลย จะได้ครบรสค่ะ อุ้ย
คือมีอีกหลายอย่างมากๆเลยอ่ะ เก็บรูปไว้อยู่ไหม
มีค่ะ นี่
บราวนี่เขาก็น่ากินนะ ขอบอก
อืม ในความคิดนะ ถ้าเป็นผู้หญิงอะกี่ว่าทุกคนต้องชอบอันนี้เหมือนอีแน่ๆเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
มันไม่หวานมากค่ะ ไอตัวครีมเนี้ย มันเป็นอะไรที่ไม่หวานแล้วคล้ายๆมีกลิ่นโยเกิร์ตด้วยค่ะ รู้สึกว่าถ้วยนี้ชอบมากเลย ว้าย
มาเดี๋ยวดู นี่นะครับ เป็น รูป น่ากินมากๆ นี่บราวนี่บราวนี่น่ากินมาก
อืม
ถ่ายออกมาอาจจะไม่ชัด
อืม
อ่า
น่าทานมาก แต่ว่าพี่เบนไปซื้อก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ
อืม
ดีนะที่เราช่วงชิงถ้วยนี้มาได้ พี่เบนถ่ายรูปส่งมาให้กี่ดูแล้วแบบน่ากิน
ไม่เป็นปกติ
พี่เบนลองชิมอันนี้ค่ะ
เราเราไม่เคยกินแต่ว่าจะยึดถือว่าอะไรที่หมดเร็วอ่ะ ก็น่าจะอร่อย
ใช่ นี่ นี่เป็นทาร์ตแล้วก็ช็อกโกแลตข้างในหนาๆแบบนี้เลย
เฮ้ยมันไม่เปรี้ยวนี่มันหวานอร่อยอ่ะ
มันไม่หวานมากด้วย
อืมอืม
อร่อยมากเพื่อนๆ เดี๋ยว ไว้